โรคปากแหว่งเพดานโหว่เป็นความผิดปกติแต่กำเนิดของการเจริญทางใบหน้าระหว่างการตั้งครรภ์ ปัจจุบันโรคปากแหว่งและเพดานโหว่สามารถรักษาให้หายได้โดยวิธีการผ่าตัดปิดช่องโหว่ที่ทันสมัย โดยมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้การรักษา ควรทำทันทีหลังเด็กคลอด ซึ่งมักจะทำก่อนที่เด็กอายุ 1 ขวบขึ้นไป ซึ่งปัจจุบันโรคนี้มักพบมากที่สุดในทารกประมาณ 1 ต่อ 650 ราย และความพิการเพดานโหว่ประมาณ 1 ต่อ 2,500 ราย สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย เห็นถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้จัดทำโครงการศัลยกรรมตกแต่งแก้ไขปากแหว่งเพดานโหว่และความพิการอื่นๆ เช่น นิ้วติด นิ้วเกิน แผลเป็นหดรั้งจากไฟไหม้น้ำร้อนลวก โดยเฉพาะเด็กทารก ซึ่งมีความยากลำบากในการดูดนม และรับประทานอาหาร ให้ได้รับการผ่าตัดแก้ไขในระยะเวลาที่เหมาะสม ประชาชนสามารถเข้ารับการผ่าตัดรักษาฟรี และเบิกค่าเดินทาง และค่าใช้จ่ายระหว่างเฝ้าไข้ได้ นอกจากนี้ยังได้ประสานความร่วมมือกับสปสช.ให้มีการจัดฟัน ฝึกพูด และทำเพดานเทียมฟรี และรับค่าเดินทางในระหว่างที่จัดฟัน และฝึกพูดจากสภากาชาดไทย การออกหน่วยแพทย์ของสภากาชาดไทย ให้บริการแก่ประชาชนทุกท่าน โดยไม่แบ่งชนชั้น วรรณะ เชื้อชาติ หรือศาสนา โดยยึดหลักการกาชาดสากล ในการปฏิบัติงานตลอดมา อันจะช่วยส่งเสริมให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น